สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบทแมนแมวเหมียวสีส้ม วันนี้จะมาแต่งตัวละครใหม่ เย้ เอาเมื่อกี้อะไรเนี่ย แต่งตัวละครใหม่มา เลือกสีผิว เอาเป็นอันนี้แล้วกัน ผมเอาเป็นอันไหนดี อันนี้แล้วกันนะ ส่วนอันนี้ก็จะปรับหัวปรับ <laughs> ชอบ โอ้โห แล้วดูดิ เหลี่ยมเปียบเลยนะครับ นี่แต่ของฟรี นี่ หรือว่าจะเป็นอันนี้ โอ้โห ก็ดูดิ ไม่ควรอ่ะ เอาหน้าไหนดี เอาหน้านี้ดีกว่า ไม่เอาอันนี้ โอ้โห แล้วดู ไม่เหมาะกันเลยอ่ะ ขออนุญาตเลือกหน้าตาแป๊บนึงนะครับ ดูอย่างนี้ไปก่อนโอเค มาถึงขั้นตอนการทำทรงเลือกแบบทรงของตัวตัวอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวจะเป็นเอาเป็นแบบนี้ด้วยกันนะครับ น่าจะเอาเป็นอย่างนี้ดี เอาเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ คนดู เอ่อ อันน่าจะเป็นอันนี้นะครับ ส่วนอันนี้โอ้โห ทับกัน เอาหมวกไหนดี หมวกมีหลายโอ้หลายมาก โอ้โห แล้วดูดิ ใส่หมวกซ้อนกันได้ด้วยนะครับผม ต่อไปเสื้อ เป็นอันไหนดี อันนี้ไหม อันนี้ดีกว่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกนี้เลย เอามาเยอะมาก อู้ ขอรับก่อน อันนี้ฟรี รับ รับให้หมด ที่มันอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ของฟรี รับ ปิง ปึ้ง นี่ รับมาเยอะมาก พรุ่งนี้ไม่รู้อะไรทั้งนั้น โอ้เยอะ ดูดิ นี่ เรามีสีเขียว สีฟ้า สีเหลือง เอาสีอะไรดี สีฟ้าหรือกันชอบ จะเอาเป็นกางเกงนี้ดีหรือเปล่า ว่านี้ ไม่เอา หรือว่าจะเป็นอันนี้ดีกว่า ไหม นะครับ คนดู ทำไมต้องเรียกคนดูตลอดเลย คนดูครับ ก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะ อืม เอาแว่นไหนดีอ่ะ แว่นไหนดี มีแค่สองอัน แว่น แว่นอันนี้ดีไหม แว่นอันนี้ใหม่กว่ารับมา อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ดีกว่านะ แว่นอันนี้ เอาสร้อยคอด้วย เอาค้างคาวมาด้วยกัน ค้างคาวไม่เห็น ไม่รู้จะทำอะไรได้ ไอ้ตรงข้างหลังเอาเป็นซีดีนะ หรือว่าอันนี้ดี นะ น่าจะเป็นอันนี้ดีกว่า ตอนนี้เรามีอันนี้อย่างเดียว นี่ ไม่เอาดีกว่า เย่เสร็จแล้วกับการแต่งตัวละครนี่ เท่ซะเหลือเกิน ได้ตัวละครใหม่มาแล้ว save เอา save สิเออ นี่ มันไอ้นี่แต่มัน save ไม่ได้นะครับ ตัวละครเต็ม เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยว แค่นี้ save ไม่ได้ ตัวละครเต็มครับ อ่าคลิปนี้ใครรู้วิธีการ ลบตัวละครช่วยบอกหน่อยนะครับใครรู้วิธีการลบตัวละครคอมเมนต์ได้ด้วย คอมเมนต์ได้นะครับ บอกวิธีการลบตัวละครด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย คอมเมนต์มาด้วยนะว่าเดี๋ยวมัน ลบตัวละครที่เราเซฟไว้ยังไงนะครับ